สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วก็ FC นะคะ FC เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ วันนี้นิ่งก็จะมาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการได้มาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จะพูดตามภาพนะคะ ก็อันนี้คือมาครั้งแรกนะคะ มาครั้งแรกก็คือมาเลี้ยงน้องให้กับพี่สาว พี่คนรู้จักกันนะคะ ที่เขาแต่งงานกับคนญี่ปุ่นเนาะ แล้วพอดีนิ่มกลับบ้านไปต่อบัตรประชาชน ทีนี้คุณครูที่เป็นแม่ของพี่ที่เขาเอานิ่มมาเลี้ยงน้องนะคะ เขากำลังหาคนมาเลี้ยงน้องพอดีก็เลยได้เจอกับนิ่มนะคะ ก็เลยบังเอิญว่าที่บ้านเรารู้จักกันมานานเนาะ ก็เลยเป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะ เข้านอกออกในที่บ้านได้ ท่านก็เลยเอานิ่มมาเลี้ยงน้องให้กับพี่เขานะคะ ก็ได้มาเลี้ยงน้องให้พี่เขาอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ก็พี่เขาก็เลยฝากงานโรงงานให้นะคะ ก็เลยได้มาทำงานโรงงาน จะเป็นโรงงานตัดเม็ดพลาสติกนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ก็จะเป็นงานโรงงานที่มีคนไทยอยู่ด้วยกัน4คนนะคะ ก็นี่ก็ตอนแรกมาใหม่ๆ ก็ภาษาญี่ปุ่นยังไม่ได้หรอกค่ะ งานของเราก็จะมีทั้งเช็ดกระจก แล้วก็ตัดเม็ดพลาสติกนะคะ ก็งานก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ใช้กรรไกรที่เป็นสปริงนะคะ มันต้องใช้ข้อมือมากเลยนะคะ ก็ทำไปอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ก็โอ้ไม่ไหวค่ะ มันต้องใช้ข้อมือมากจนปวดข้อมือนะคะ อยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนงานนะคะ ก็เปลี่ยนไปล้างจานนะคะ ไปทำงานร้านอาหารอยู่ร้านอาหารบนสถานีรถไฟนะคะ ก็ไปล้างจานเราก็เงินเดือนก็โอเคนะคะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยมั้งคะ ก็คือครั้งแรกในชีวิตเนาะ เราได้มาญี่ปุ่น และเราก็ได้ส่งเงินกลับบ้านให้พ่อกับแม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานที่ร้านอาหารญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นนะคะ ก็ เราก็ได้ส่งเงินกลับบ้านให้พ่อให้แม่เดือนละ 10,000 บาท สมัยนั้นนะคะ สมัย นับลงไปก็ 30 ปีพอดีนะคะ ก็ค่าเงินบาทก็ตอนนั้นร้อยละ 18 บาท 17-18 บาทนะคะ ก็ได้ส่งกลับบ้านเดือนละ 10,000 บาทสำหรับเด็ก บ้านนอกอย่างเราเนาะ 10,000 บาทให้พ่อกับแม่ ทุกเดือนเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก เพราะว่าเราทำงานอยู่เมืองไทย เรายังไม่สามารถที่จะ ส่งให้พ่อกับแม่ได้เลยนะ เพราะว่านิ่งก็ก่อนจะมาญี่ปุ่นเนี่ยทำงานอยู่เมืองไทย แต่ก็ไม่เคยส่งตังค์ให้พ่อกับแม่เลยเนาะ เพราะว่า ค่าครองชีพ มันก็ ไม่พออยู่แล้วอะ อยู่ในกรุงเทพอะค่าเช่าบ้านเดือนหนึ่งก็ไปแล้วเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเนาะ ก็จำไม่ได้แล้วมันนาน ก็ทำดูได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ โอเคนะก็ เราไปล้างจาน พอล้างจานได้ทางร้านอาหารเขาก็เห็นแววเราเนาะ เห็นแววเราพอจะอ่านภาษาญี่ปุ่นได้นี่ เพราะยังเป็นเด็กอยู่ ยังหัดได้ ยังสอนได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยให้หัด อ่านเมนูอาหาร ที่ส่งเข้ามาในบิลนะคะ มันจะเป็นคอมพิวเตอร์เนาะ ก็ส่งเข้ามา แล้วเขาก็ให้เราหัดอ่าน มันจะมีฮิราคานะ แล้วก็คาตาคานะอะไรเงี้ย แล้วก็ดูแล้วก็จำ ดูแล้วก็จำนะ ก็กุ๊กเขาก็สอน เขาเพราะว่าเขาก็ อยากจะหาผู้ช่วยเนาะ เขาก็ไม่อยากให้เราอยู่ตรงจุดล้างจานอย่างเดียว พอ อ่านเมนูได้ เขาก็เลยจับมาอยู่ตรง แผนกน้ำ ก็ได้ไปอยู่แผนกน้ำก็ หัดทำแล้วค่ะ หัดทำเครื่องดื่ม แล้วก็พวก ไอศกรีม พวกกาแฟ ออกอย่างนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ ก็อยู่ได้สักพักหนึ่ง ก็พอดีมีนักเรียนไทยเขา ทำงาน โรงงานขนมปังเนาะ พอดีเขาก็เลยไป รู้จักกับคนญี่ปุ่นที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับเขานะคะ ก็ เขาก็เลยแนะนำ เพื่อนเขาให้นะคะ ก็เลย คือเขาก็เลยบอกว่า มีคนญี่ปุ่นเขาอยากได้แฟนคนไทย เขาก็เลยมาถามนิ่มว่านิ่มอยากได้ไหม นิ่มก็บอกว่าไม่เอาไม่อยากได้ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เลย แล้วก็ไม่คิดอยากจะอยู่ญี่ปุ่นด้วย เพราะว่า เราเป็นคนที่กินอาหารญี่ปุ่นยาก อาหารญี่ปุ่นมันไม่ถูกปากเราเพราะเราเป็นคนที่กินอาหารรสจัดเนาะ อย่างอาหารไทยอย่างส้มตำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อาหารไทยทุกอย่างอ่ะนิ่มชอบ แต่ให้อยู่กินอาหารญี่ปุ่นอ่ะ บอกตรงว่าไม่ชอบเพราะอะไร เพราะมันจะออกรสเลี่ยนๆนะคะหวานมัน เพราะว่าของเขาจะเป็นพวกทอดพวก เขาเรียกอะไรอ่ะ จะใช้น้ำตาลมากกว่านะคะใช้น้ำตาลมากกว่านอนแล้วมันไม่ถูกปากเราใช่ไหมคะก็เลย โอ๊ยตายแล้วไม่เอาค่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เขาก็ยุเนาะแรงยุ เขาบอก แต่งกับคนญี่ปุ่นดีนะ ได้ส่งเงินกลับบ้านให้พ่อให้แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันดีกว่าอยู่เมืองไทยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เลยเก็บมาคิดเนาะ เก็บมาคิดว่าเออใช่เนาะเราอยู่เมืองไทยเรายังไม่สามารถที่จะส่งเงินกลับบ้านให้พ่อกับแม่ได้เลย พอถ้าเกิดว่าเรา แต่งงานกับคนญี่ปุ่น อย่างน้อยซะเราก็ได้ส่งเงินกลับบ้านให้พ่อกับแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าอยู่กันไม่ได้เราก็กลับบ้าน ไปเรียน แล้วก็อย่างน้อยสักก็ยังมีเงิน มีวุฒิหรือว่าทำ กิจการอะไรของตัวเองสักอย่างอะไรอย่างนี้ในความคิดเนาะความคิดของเป็นเด็กสมัยนั้นนะคะ แต่พี่เขาก็บอกมาแนะนำโอ้ยอยู่นี่แหละสวัสดิการอะไรก็ดีทุกอย่างเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่า แต่งงานกับคนญี่ปุ่นเขามีความรับผิดชอบดีนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่า หนึ่งถ้าเกิดว่าแต่งกับคนไทยแล้วเนี่ยเขาจะทิ้งจะขว้างเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ พี่เขาเป็นผู้ชายเนาะเขาก็พูดอย่างนี้เนาะก็ เราก็เลยเก็บมาคิดใช่มันอาจจะใช่เนาะ เมื่อไหร่เราจะโดนทิ้งขว้างก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ ไม่มีงานดีๆทำเงี้ย มันก็ลำบากเหมือนกันนะคะในการที่จะอยู่ในเมืองไทย กับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีลูกเนาะเราจะหาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกล่ะ จะทำยังไงดีล่ะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราคิดมากเลยก็เลย อย่างน้อยเราอยู่ที่นี่ เรา มันก็ยังมีอะไรดีๆให้เราได้ดูได้เรียนรู้ภาษาไม่ได้เราก็มาเรียนรู้เอา อย่างน้อยซะมันก็ได้ฝึกเราด้วยว่าเราจะมีความสามารถที่จะพูดภาษาเขาได้ไหมใช่ไหมคะ แล้วก็ เริ่มเรียนค่ะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองเนาะ พี่นักเรียนไทยเขาก็เอา คาสเซ็ตเมื่อก่อนมันจะเป็นเทปเนาะเป็นคาสเซ็ตเทปแล้วก็หนังสือภาษาไทยญี่ปุ่นมาให้อ่านให้ฟังเนาะ ก็หัดอ่านหัดฟังดูหนังดูละคร ของเขาไปนะคะก็หัดฟังหัดจำ ก็ส่วนมากจะอาศัยลูกเดาเอาอะค่ะ เพราะว่า เราก็อ่านของเขาไม่ออกเนาะ แล้วทีนี้มาอ่านเป็นภาษาไทย อ่านที่เขาเขียนเป็นภาษาไทย แต่ทีเนี้ย พอออกเสียงแล้วออกเสียงไม่ใช่อ่ะ คือคนญี่ปุ่นเขาพูดเร็วใช่ไหมคะ พูดเร็วแล้วเรากว่าจะพูดได้ทำยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เอ้า ยังไงก็ ลองดู ลองสักตั้งหนึ่ง ดูซิว่าตัวเองอ่ะจะมีความสามารถพอไหม ในการที่จะ เรียนรู้ภาษาของเขาใช่ไหมคะ และอีกอย่างเราคิดว่าเราจะทำเพื่อ ครอบครัว เพื่อพ่อกับแม่จะได้อยู่สบาย กินสบาย มันจะได้ดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เพราะว่า แล้วเราเป็นลูก ผู้หญิงคนเดียวเนาะ ก็เลย ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยซะก็ให้น้องชายเป็นคนหาเลี้ยงดูพ่อแม่ดีกว่าไหม น้องเป็นผู้ชายอาจจะดูพ่อแม่ได้ดีกว่าเรา ในความคิดของเราเนาะ เพราะว่า อนาคตเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ แล้วก็ มองนะว่า น้องเป็นผู้ชายอาจจะ หาเลี้ยงพ่อแม่ได้ดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ นิ่มได้แต่งงานกับคนญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็การแต่งงาน เริ่มต้นที่ ตรงไหนยังไง เดี๋ยวเราก็มาติดตาม EP ต่อไปนะคะว่า มาใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นแล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า แต่ละส่วนแต่ละอย่างการปรับตัว ที่จะ อยู่อาศัยบ้านเขาเมืองเขาเนี่ย มันเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็ยากอยู่นะการปรับตัว แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ ก็ EP นี้นิ่งก็พูดเกริ่นๆไว้แค่นี้ ถ้าเมื่อไหร่ได้ขึ้นไลฟ์สดแล้ว ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามก็มาถามกันได้นะคะ